หลอดเลือดแดงใหญ่ เป็นหลอดเลือดที่มีความแข็งแรงขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในชั้นผนังหลอดเลือด โดยมีการบางลงจากการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นของหลอดเลือด หากได้รับการตรวจรักษาไม่ทันท่วงที อาจถึงเสียชีวิตได้ สาเหตุของการเกิดโรคคือกระบวนการเสื่อมของหลอดเลือดที่เพิ่มขึ้นตามอายุ ภาวะความดันโลหิตสูง การสูบบุหรี่ ภาวะไขมันในเลือดสูง และโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง การตรวจวินิจฉัย เอ็กซเรย์สามารถตรวจพบได้โดยบังเอิญ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การตรวจ ซี ที เอ เป็นการตรวจที่ใช้บ่อย ใช้ประเมินเห็นเส้นเลือดช่องอกทั้งหมด ทำได้เร็ว คุณภาพของภาพดี แต่ก็มีความเสี่ยงของการใช้สารทึบรังสี และเกิดไตวายจากการฉีดสารทึบรังสี การทำ เอ็ม อาร์ เอ ภาพชัดดี แต่ใช้เวลาทำนานและราคาแพง การรักษา หนึ่ง ควบคุมระดับความดันโลหิต โดยการรับประทานยา สอง การผ่าตัด การผ่าตัดมีสองวิธี คือ หนึ่ง การผ่าตัดแบบเปิดหน้าอก เพื่อตัดส่วนของหลอดเลือดที่โป่งพองออก แล้วเย็บต่อหลอดเลือดเทียมเข้าไปแทน สอง การผ่าตัดสอดใส่หลอดเลือดเทียมชนิดขดลวดหุ้มกราฟ ผ่านทางหลอดเลือดแดง เพื่อป้องกันการปริแตกของหลอดเลือด โดยที่ส่วนของหลอดเลือดที่โป่งพองยังคงอยู่ แต่มีหลอดเลือดเทียมทำหน้าที่แทนหลอดเลือดแดงของผู้ป่วย การเตรียมความพร้อมผู้ป่วยก่อนผ่าตัด ในวันแรกที่ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลจะได้รับการตรวจร่างกายโดยการเจาะเลือด เอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การทำ ซี ที เอ โฮลเอออร์ตา ผู้ป่วยต้องแจ้งประวัติการแพ้ยา งดยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนวันก่อนผ่าตัด ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น ไม่ทาสีเล็บ ทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำยาไอโอดีนสครับที่ทางโรงพยาบาลจัดให้ โกนขน โกนหนวด เพื่อลดการติดเชื้อบริเวณผิวหนัง และโกนหนวดเพื่อตรึงท่อช่วยหายใจบริเวณเหนือริมฝีปาก ถอดฟันปลอมชนิดที่ถอดได้เพื่อป้องกันฟันปลอมหลุดเข้าไปอุดในหลอดลมขณะผ่าตัด ไม่สวมชุดชั้นในเครื่องประดับ และของมีค่าเข้าห้องผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการเตรียมลำไส้ให้ว่าง โดยการสวนอุจจาระคืนก่อนวันผ่าตัด แจ้งผู้ป่วยเตรียมของใช้ที่จำเป็นไว้สำหรับเข้าห้องพักฟื้นหลังผ่าตัดที่หอผู้ป่วยวิกฤต เช่น สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน กระดาษทิชชู่ เป็นต้น หลังผ่าตัดผู้ป่วยจะได้รับการดูแลต่อเนื่องที่หอผู้ป่วยวิกฤต ผู้ป่วยจะมีแผลผ่าตัดที่หน้าอก ลำคอ สีข้าง หรือที่ขาหนีบ แล้วแต่ชนิดการผ่าตัดของแพทย์ มีสายท่อระบายของเหลวออกจากแผล มีท่อช่วยหายใจ มีน้ำเกลือ เมื่อผู้ป่วยตื่นรู้สึกตัว ห้ามดึงสายต่างๆออกเองเด็ดขาด หากปวดแผลให้แจ้งพยาบาลที่ดูแลรับทราบ หลังผ่าตัดผู้ป่วยอยู่ในระยะพักฟื้น ต้องลุกออกกำลังกายและฝึกทำกายภาพบำบัด ฝึกช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ระหว่างนี้หากปวดแผลสามารถแจ้งพยาบาลที่ดูแลได้ แผลผ่าตัดจะเปิดล้างทุกวันขณะที่อยู่โรงพยาบาล การเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้าน การดูแลบาดแผลผ่าตัด หนึ่ง อาจพบแผลบวม แดง ช้ำ ได้ในระยะสัปดาห์แรกหลังผ่าตัด หรือเป็นรอยนูนตามแนวแผลถือว่าปกติ ห้ามถูบริเวณที่ผ่าตัด แผลจะหายเองได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เปิดล้างแผลทุกวัน สังเกตน้ำเหลืองที่ออกจากแผล หากมีลักษณะคล้ายหนอง กลิ่นเหม็น แผลปวดมาก ให้มาพบแพทย์ก่อนนัดได้ ไม่แคะแกะเกาแผล ระมัดระวังไม่ให้แผลถูกน้ำ การรับประทานยา รับประทานยาบรรเทาอาการปวดพาราเซตามอลเสริมได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงตามแพทย์สั่ง รับประทานยาลดความดันโลหิตและยาไขมัน เพื่อควบคุมระดับความดันโลหิตและระดับไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ ไม่ปรับหรือหยุดยาเอง อาการผิดปกติที่ต้องพบแพทย์ หนึ่ง ไอเป็นเลือด ถ่ายดำ หรือถ่ายเป็นเลือด สอง เลือดออกจากแผลไหลไม่หยุด สาม แผลปวดบวมแดงหรือมีหนอง มีน้ำเหลืองไหลออกจากแผล สี่ เจ็บหน้าอก หายใจตื้น ห้า ไข้สูง หนาวสั่น การกลับไปทำงาน แนะนำให้เลิกสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงผู้ที่สูบบุหรี่ ปรับเรื่องการรับประทานอาหารเฉพาะโรค เช่น ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ควรหลีกเลี่ยงการซดน้ำซุป หรือการปรุงรสอาหารเพิ่ม ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หากทำงานนั่งโต๊ะ สามารถกลับไปทำงานได้ สองถึงสาม สัปดาห์หลังผ่าตัด แต่ไม่ควรนั่งทำงานตลอดเวลา ควรจะลุกออกมามีกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง หากทำงานที่ต้องใช้แรงงาน ควรหยุดงานอย่างน้อย สี่ สัปดาห์หลังผ่าตัด ถ้ามีแผลผ่าตัดกลางหน้าอก ไม่ควรยกของหนัก สาม เดือนแรกหลังผ่าตัดนะคะ การมาตรวจตามนัด ผู้ป่วยจะได้รับใบนัดกลับบ้านด้วย ประกอบไปด้วย บันทึกข้อความจากแพทย์ เป็นบันทึกประจำตัวผู้ป่วย ระบุการผ่าตัดที่ผู้ป่วยได้รับ ยาที่รับประทาน และการมาตรวจติดตามนัด ใบนัดตรวจติดตามอาการ และใบนัดตรวจติดตาม ซี ที เอ หลังผ่าตัด ช่วงแรก หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน และทุกๆ หนึ่ง ปี ทั้งนี้เพื่อตรวจประเมินเส้นเลือดเทียมหลังผ่าตัดว่ามีรอยรั่วหรือไม่ เพื่อรับการรักษาที่ทันท่วงที